วิทยาศาสตร์แห่งความรัก การใส่ใจต่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ดังนั้นการที่ยังคงยึดติดอยู่กับความกลัว ความโกรธ เกลียด ความขุ่นข้องหมองใจ วิตกกังวล น้อยอกน้อยใจ และอิจฉาริษยานั้น ย่อมทำให้ระดับคลื่นความถี่ของพวกคุณต่ำลง ทั้งยังเป็นการเสริมสร้างพลังงานให้กับพลังงานมืด ที่ชอบสร้างความสับสนวุ่นวาย ที่ต้องการนำพลังด้านลบเหล่านี้ไปใช้ในการดำรงชีวิตของพวกมันอีกด้วย แต่ไม่ใช่ว่าจะบอกให้พวกคุณไม่ใช้พลังงานด้านลบเหล่านี้เลย เพราะพวกมันก็เป็นอารมณ์ความรู้สึกปกติธรรมดาของมนุษย์โลกเช่นกัน เพียงแต่พวกคุณต้องพยายามก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ โดยไม่ไปยึดติดกับพวกมัน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ท้าทายพวกคุณอย่างมาก ในการที่จะปล่อยให้หัวใจของพวกคุณได้เปิดอยู่เสมอ ถึงแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายก็ตาม เพื่อโอบกอดความมืดภายในตัวเราและผู้อื่นด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไข เพราะเมื่อพวกคุณได้เปิดใจและหยั่งลงสู่หัวใจของผู้อื่นด้วยความเมตตากรุณา สมองของพวกคุณก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารเคมีที่มีคุณสมบัติบางอย่างคล้ายๆมอร์ฟีน ที่จะทำให้รู้สึกมีความสุขและปลดปล่อยสสารพี ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทอย่างหนึ่งที่สามารถปิดกั้นความรู้สึกเจ็บปวดไว้ได้ออกมา และเมื่อใดที่กระแสเอนโดรฟินและสสารพีได้ไหลผ่านร่างกายอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้ระบบคุ้มกันของร่างกายแข็งแรงขึ้น ซึ่งจะทำให้พวกคุณรู้สึกมีความสุขเบิกบาน มีความหวังกำลังใจ และมีพลังอยู่เสมอ ทั้งยังทำให้รู้สึกสบายอารมณ์และสงบมากขึ้น มีสมาธิ นิ่ง และนานมากขึ้นอีกด้วย แม้ว่าจะมีความกดดันใดๆเกิดขึ้นก็ตาม อีกทั้งสารเคมีในสมองเหล่านี้ยังไปช่วยเพิ่มอัตราการไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น ช่วยลดความดันโลหิตให้ต่ำลง เพิ่มความอบอุ่นของร่างกาย และช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น อีกทั้งความเมตตากรุณาจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ที่จะส่งผลให้พวกคุณสามารถเชื่อมต่อกับผู้อื่น และเชื่อมต่อกับความรู้สึกที่ดีงามทั้งหลายของตัวพวกคุณเองได้อย่างสมบูรณ์อีกด้วย ซึ่งก็มีผู้คนจำนวนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อเดินบนเส้นทางนี้ที่สามารถข้ามมันไปได้ และพร้อมที่จะเปลี่ยนจากมิติที่สามที่กำลังอยู่ในปัจจุบันไปสู่มิติที่สี่และห้าต่อไปแล้วในเวลานี้ ในทางกลับกัน หากความโกรธ เกลียด น้อยใจเกิดขึ้น มันจะไปปิดกั้นกระแสการไหลของสารเคมีแห่งความรู้สึกที่ดีงาม ทั้งหลายเหล่านี้ และเกิดการหลั่งสารเคมีที่ชื่อว่าคอร์ติซอล และสารอะดรีนาลีน ในรูปแบบต่างๆออกมาแทน ซึ่งสารเคมีเหล่านี้จะทำให้เกิดพฤติกรรมการต่อสู้ การหนี การตะลึงลานจนเคลื่อนไหวไม่ได้ อันเกี่ยวเนื่องจากการได้รับบาดเจ็บและความเครียด ซึ่งหากปล่อยให้สารเคมีเหล่านี้ได้ไหลผ่านร่างกาย มันจะทำให้พวกคุณกลายเป็นคนขี้หงุดหงิด ขี้โมโห ไม่เป็นมิตร สมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก หวาดระแวงและหดหู่ ซึ่งหากปล่อยนานเข้า มันก็จะทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานบกพร่อง ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามมา นอกจากนี้ความเครียดและอารมณ์ด้านลบต่างๆ ยังเป็นสาเหตุให้ ดี เอ็น เอ เกิดการหดตัว ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้กายและจิตวิญญาณเกิดการหยุดวิวัฒนาการอีกด้วย ฉะนั้นพลังงานที่ทรงพลานุภาพมากที่สุดในบรรดาพลังงานทั้งหมดก็คือ พลังงานความรักที่พวกคุณได้ส่งออกไป ที่จะทำให้ตัวพวกคุณถูกโอบกอดด้วยพลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปแบบทั้งตัวพวกคุณและดาวเคราะห์โลกไปพร้อมๆกัน